บทที่ 318 ระดับที่ 6 การเปลี่ยนแปลงของจิ้งจอกสวรรค์ถังซานก็ตะลึงเมื่อเห็นฉากนี้ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับการแปลงร่างของจิ้งจอกอาจกล่าวได้ว่าลึกซึ้งเป็นพิเศษท้ายที่สุด นี่เป็นพลังสายเลือดที่ยอดเยี่ยมมากแต่ความเสถียรของตูไปนั้นเป็นสิ่งที่ดีในเวลานี้หลังจิ้งจอกสวรรค์ปรากฏขึ้นเหนือหัวตูไปหางที่สามค่อยๆปรากฏขึ้นในลักษณะลวงตา ความแข็งแกร่งของโชคอากาศโดยรอบเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดการแปลงร่างของจิ้งจอกนั้นแตกต่างจากสัตว์อสูรทั่วไปและการเปลี่ยนแปลงของเทพเจ้าอื่นๆแต่ละขั้นตอนเป็นการก้าวกระโดดเชิงคุณภาพ แม้ว่าจะยังไม่ทราบถึงความสามารถที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงเป็นระดับที่ 6 แต่แน่นอนว่าหลังจากการปรับปรุงลำดับที่ 6 ความแข็งแกร่งของตูไปจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งการควบคุมโชคอจะดีขึ้นอย่างมาก การเลื่อนระดับของเขานั้นเทียบเท่ากับการเลื่อนระดับของถังซานด้วยแสงสีขาวยังคงพุ่งอย่างต่อเนื่องและโชคในหุบเขาทองคำก็ผันผวนมากขึ้นเรื่อยๆแม้แต่ต้นไม้สีทองก็ดูเหมือนจะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของพลังโชคในร่างกายของเขารัศมีสีทองสดใสนุ่มนวลความมีชีวิตชีวายังคงอยู่ที่ฝั่งของตูไปตราบใดที่ร่างกายของเขาต้องการ มันก็จะหลั่งไหลเข้ามาโดยธรรมชาติสิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องการโชคและต้นไม้สีทองก็ไม่มีข้อยกเว้นนี่เป็นสถานที่ที่ทรงพลังของเผ่าปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ที่ใดมีที่นั่นย่อมมีผู้พิทักษ์ไม่มีใครอยากทำร้าย จิ้งจอกสวรรค์และรับโชคร้ายแต่หวังว่าจะมาพร้อมกับโชคลมหายใจแห่งชีวิตในหุบเขาเริ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนถังซานมีจักรพรรดิหญ้าเงินครามด้วย และเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าพืชพันธุ์ในหุบเขาทั้งหมดเต็มไปด้วยกลิ่นไอที่เป็นมิตรต่อตูไปและพวกมันปกป้องเขาช่างเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มหัศจรรย์ของจิ้งจอกสวรรค์ วูบิงจิกูหลี่และเชงซิเฉิงซึ่งเดิมอยู่ในการทำสมาธิต่างก็จบการทำสมาธิเมื่อพวกเขาค้นพบว่าตูไปกำลังเลื่อนระดับพวกเขาทั้งหมดกลั้นหายใจและอธิษฐานในใจแสงออกในดวงตาของวูบิงจินั้นสว่างที่สุด ทีมเติบโตขึ้นและเติบโตทุกวันในฐานะพี่ใหญ่เขาคงมีความสุขมากกว่านี้ไม่ได้แล้วพลังที่นี่แข็งแกร่งเกินไปจริงๆหลังจากครั้งสุดท้ายที่สายเลือดถูกเผาฐานการฝึกฝนก็ลดลงแต่ดังที่ถังซานกล่าว สายเลือดก็ได้รับการขัดเกลาอย่างแท้จริงแต่ต้องขอบคุณต้นไม้สีทอง หากปราศจากการเสริมพลังการทำให้สายเลือดบริสุทธิ์ก็ไร้ประโยชน์ เขาจะยังคงเร่งการแก่ชราและแม้เนื่องจากขาดพลังเขาก็ไม่สามารถฟื้นฟูการฝึกฝนของเขาได้อีกต่อไป แต่ตอนนี้มันแตกต่างไปจากเดิม เขารู้สึกว่าเขาอยู่ไม่ไกลจากระดับ 8 และพลังแห่งเลือดที่บริสุทธิ์มากขึ้น ทำให้เขาควบคุมธาตุน้ำแข็งให้สูงขึ้นไปอีกขั้น สิ่งแวดล้อมด้วยพลังชีวิตสภาวะจิตมั่นคง คราวนี้กระบวนการลื่นระดับของตูไปลื่นไหลกว่าครั้งที่แล้วเมื่อทะลุผ่านระดับที่ 5 พลังจิตจะคงอยู่ตรงกลางพลังของการเปลี่ยนแปลงจิ้งจอกในร่างกายของถังซานก็ได้รับผลกระทบเช่นกันและ เขารู้สึกได้ชัดเจนว่ารัศมีของดวงตาสวรรค์เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แน่นอนว่าตอนนี้เขาจะไม่ทะลุผ่านและเขาจำเป็นต้องดูดซับมากขึ้น สะสมมากขึ้น แต่สิ่งนี้มีประโยชน์มากสำหรับเขาในการทำความเข้าใจวิวัฒนาการของการเปลี่ยนแปลง ตูไปค่อยๆตรัสรู้ถังซานค่อยๆปรากฏขึ้นเขารู้ว่าเขาดูเหมือนจะสามารถยืนยันความสามารถของจิ้งจอกสวรรค์ลำดับที่ 6 ได้ ฉากแปลกๆปรากฏขึ้นในขณะนี้จิ้งจอกสวรรค์สามหางสั่นเล็กน้อย และหางที่สามก็แข็งในทันใดและในขณะนั้นจู่ๆเมฆดำก็ควบแน่นเหนือศีรษะของตูไป และเมฆดำก็ตกลงมาอย่างรวดเร็วและโอบล้อมเขาไว้ ในเวลาต่อมา หางที่สามของจิ้งจอกและตัวของตูไปกลายเป็นสีดำ ความรู้สึกอึดอัดอย่างยิ่งปรากฏขึ้นในความรู้สึกของทุกคนรอบตัว และแม้แต่ลมหายใจแห่งชีวิตก็หายไปในทันที หลังจากนั้นไม่นานชั้นสีดำก็ค่อยๆจางลง เปลี่ยนเป็นสีขาวอีกครั้งและกลับมาเป็นปกติมุมปากของถังซานกระตุกเขาสามารถยืนยันได้ในตอนนี้ตูไปเปลี่ยนเป็นลำดับที่ 6 ซึ่งเป็นจิ้งจอกสวรรค์สามหางซึ่งควบคุมโดยโชคดีและร้ายจิ้งจอกสวรรค์ ที่ควบคุมโชคไม่เพียงแต่ให้โชคดีแต่ยังกีดกันโชคและนำโชคร้ายมาให้ ลำดับที่ 6 นี้มีผลเช่นนั้นนอกเหนือจากการปรับปรุงความสามารถอื่นๆโดยรวมแล้วนับจากนี้เป็นต้นไปตูไปสามารถควบคุมโชคร้ายได้แล้ว ถือได้ว่าเป็นคำสาปชนิดหนึ่งและเมื่อมีการใช้คำสาปแบบนี้กับคู่ต่อสู้สามารถจินตนาการได้ด้วยพลังทางจิตวิญญาณของระดับ 9 ของตูไปหากเกิดความหายนะเกิดขึ้นกับฝ่ายตรงข้ามผลกระทบในสนามรบจะต้องชัดเจน แสงและเงาของจิ้งจอกบนท้องฟ้าควบแน่น การทะลุทะลวงเสร็จสิ้นและกระบวนการแข็งตัวเริ่มต้นขึ้น ถังซานยังนั่งลงข้างตูไปนั่งสมาธิไขว่ห้างรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของตูไปอย่างเงียบๆเช่นเดียวกับการดูดซับออร่าจากร่างกายของเขาที่เป็นการเปลี่ยนแปลงของจิ้งจอกสวรรค์เพื่อเตรียมตัวสำหรับการทะลวงระดับที่ 6 ในอนาคตยิ่งเขาสัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงจิ้งจอกสวรรค์นี้มากเท่าไร เขาก็ยิ่งรู้สึกถึงความแปลกประหลาดของสายเลือดนี้มากขึ้นเท่านั้นจะเป็นอย่างไรถ้าจิ้งจอกสวรรค์เติบโตขึ้นถึงระดับที่ 12 และมี 9 หาง ในเวลานั้นโชคอาจควบคุมฉันเกรงว่ามันจะส่งผลต่อจักรพรรดิจิ้งจอกฟ้าทั้งหมดฉันต้องการพบจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งจิ้งจอกฟ้า แน่นอนว่ามันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณแข็งแกร่งพอตอนนี้เขาไม่ต้องการให้จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์มองเห็นมิฉะนั้นอีกฝ่ายอาจมองเห็นบางสิ่งผ่านโชคแปลกๆของเขา1 ชั่วโมงต่อมา เมื่ออ่านลมหายใจของตูไปในที่สุดก็ลืมตาขึ้นหลังจากการล่าถอยมาหลายวันแม้ว่าจะมีการหล่อเลี้ยงพลังงานชีวิตแต่เขาก็ยังสูญเสียวงกลมแต่ในเวลานี้ดวงตาของเขาเป็นประกายเจิดจ้า และอารมณ์ของเขาก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง มันเพิ่มลมหายใจที่มีฝุ่นเล็กน้อย เขามองดูถังซานซึ่งนั่งสมาธิอยู่ข้างๆเขาโดยไม่รู้ตัวรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา และเขาก็พึมพำกับตัวเอง เสร็จแล้วในที่สุดก็สำเร็จ ลำดับที่ 6 ฉันอยู่ระดับ 6ฉันรู้สึกได้หลังจากระดับ 6 การแปลงร่างของดวตาสวรรค์ถือได้ว่าเป็นการแปลงร่างของจิ้งจอกสวรรค์อย่างแท้จริงโชคดีและโชคร้ายในที่สุดก็อยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ถังซานลืมตาหันศีรษะไปมองเขาและกล่าวว่าคุณต้องฝึกการควบคุมให้มากขึ้นยิ่งระดับการควบคุมของพลังสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้นในโลกนี้พลังโดยรวมคือสมดุลใช่ คุณกำหนดโชคไว้ที่ใดที่หนึ่งแล้วหมายความว่าจะมีโชคร้ายที่ไหนสักแห่งเมื่อฐานการเพาะปลูกของคุณต่ำก่อนผลกระทบฟันเฟืองในบริเวณนี้ไม่ชัดเจนแต่เมื่อความแข็งแกร่งของคุณเพิ่มขึ้นคุณต้อง ให้ระมัดระวังมากขึ้นในเรื่องนี้ ตูไปกระพริบตา ใช่หรือไม่ ถังซานพยักหน้า เป็นธรรมดา เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีโชคโดยไม่มีโชคร้าย ถ้าเป็นเช่นนั้นฉันกลัวว่าโลกทั้งใบจะเปลี่ยนไปนานแล้ว ทำไมคุณถึงคิดว่าจำนวนเผ่าจิ้งจอกสวรรค์มีขนาดเล็กและทำไมพวกเขาถึงไม่ง่ายที่จะลงมือ มันเป็นเพียงเพื่อป้องกันความโชคร้ายและแม้แต่ฟันเฟืองตัวเอง คุณอยู่ระดับ6และคุณเริ่มควบคุมโชคร้าย คุณสามารถถือได้ว่าเป็นจิ้งจอกสวรรค์และคุณต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษกับการควบคุมด้านนี้ ระวังตัวเองจะถูกฟันเฟืองอย่างรุนแรง ตูไปพูดด้วยรอยยิ้ม โอเคฉันจะให้ความสนใจแต่ฉันคิดว่าตราบใดที่คุณอยู่เคียงข้างฉัน ฉันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ฮ่าฮ่าตอนนี้เขามีความสุขมากเขาเพิ่งผ่านระดับที่6นี่คือสิ่งที่เขาคิดไม่ถึงมาก่อน ก่อนที่ทางซาน จะมาถึงเขาไม่เป็นอะไรเลยแต่ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่เขาก็อยู่ระดับ6แล้วถังซานเป็นเพียงเทพเจ้าแห่งโชคในใจของเขาถังซานพูดอย่างช่วยไม่ได้ คุณต้องเก็บสิ่งที่ฉันพูดไว้ในใจได้สิตูไปพูดอย่างอวดดีอย่างไรก็ตามความรู้ความเข้าใจของเขาถูกต้องหากถังซานอยู่เคียงข้างเพื่อคุ้มเขาปัญหาฟันเฟืองของเขาจริงๆแล้วไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ตูไปมีความก้าวหน้าในเรื่องสีขาวถือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทีมชเรกเมื่อเทียบกับครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเข้าร่วมในการต่อสู้แบบทีมความแข็งแกร่งของพวกเขาโดยรวมดีขึ้น